พ่อนิโคล อีสาน NZ มื้อนี้ ถืกเมียใส่ครับ เมีย ใส่ว่าเฮ็ดกับข้าวแนวซั่นข่อยเมียว่าซั่นพาไปช้อปปิ้งครับมื้อนี้เบิดมื้อ จักว่าจักผู้ใดบุพา เมียน่ะผมกับเมียคือกันครับพาเขาไป แต่ว่ามื้อนี้ก็กับข้าวง่ายๆครับแนวกินบ้านเฮา ว่าไอ้ เป็นคนฮักเมียครับเมียก็ยังซื้อก้อยผมก็เฮ็ดก้อยคือกันครับมื้อนี้ มาลองเบิ่งครับว่ามีหยังเนี่ยบ้านเฮาก็มีคือกันอยู่นี่ก็มีคือกันนะครับเด้อ เลี้ยงไอ้ เนื้ออีหยังก็ได้มีตับมีหยังคือกันครับ แต่ว่าซอยเรียบร้อยแล้วครับก้อยก็ได้การเหนียวขาดบ่ได้ครับนี่ผงนัวนี่ครับก่อนละผมขาดบ่ได้เลยขาดบ่ใส่นี่บ่ได้เลยครับ ผงนัวอย่างน้อยครับพอให้มันมีรสมีชาติเนาะ ผงนัวแล้วก็ นี่ครับ ผมใช้ น้ำปลาร้าของไอ้ไม้เพิ่นครับ น้ำปลาร้าของไอ้ไม้เพิ่นแซ่บนัวอยู่ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใช้ครับไอ้น้ำปลาร้านี่ใส่ก้อยแต่ว่าผม สายอีสานตัวจริงครับผมก็เลยใส่น้ำปลาร้าแล้วก็มีน้ำปลาน้ำครับ น้ำปลานี่ก็ประมาณจักสองช้อนซะ กะเอาครับ น้ำปลาแล้วก็ ส่วนมากผมก็สิใส่ดีครับผมมักสายขมครับสายขม ใส่ดีนี่ผม อยู่นี่มีเพิ่นเอามาขายก็มีของน้องพรครับของของน้องพร ผู้มักขมก็ใส่หลายครับผู้มัก บ่มักขมหลายก็ บ่ต้องใส่หลายครับแต่ว่าผมก็ สายขมสมขม ตายบ่เอาเรื่องครับผมมักนะ ลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใด ผมใส่นี่แหละผมก็สิคนก่อนครับให้มันเข้ากันก่อน มันจัง เครื่องมันจังสิเข้ากันง่ายครับคันเฮาใส่ข้าวคั่วใส่พริกเข้าไปแล้วเนื้อมันสิ เนื้อกับ น้ำปลากับน้ำปลาร้ากับไปน้ำดีอย่างนี้มันสิ บ่คายเข้าเนื้อครับมันสิคนยาก ตามผมเด้นี่ตามความคิดผมเด้นี่ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าส่วนมากผมก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดยามใดก็ ผู้เขาเจ้ามากินนำเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่ครับ แต่ว่างวดนี้แซ่บบ่แซ่บก็จำเป็นได้กินล่ะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วเริ่มค่ำแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ พากันไปย่างเลาะเมียครับ เทิง farmer market เทิงช้อปปิ้งครับ หลายทางเทิงเข้าไปในเมืองครับมื้อนี้เลาะเบิดมื้อเลยเมียเอแล่ครับ ครับคนเข้ากันแล้วก็ โอ้มีฮอดตับใส่น้ำผู้นี้ครับนี่ ตับอยู่นี่ก็ถืกถืกได้ครับบ่บ่คือบ้านเฮาครับตับนะ บ้านเฮาแพงครับอยู่นี่ถืกครับตับ แต่ว่าเนื้ออีหยังเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดสะอาดนะครับเพิ่นเฮ็ดสะอาดเนื้อเพิ่นนี่สิบ่เฮ็ดสิบ่คือบ้านเฮาครับ บ้านเฮาฆ่าแล้วก็สิเอามาห้อยเลยเนาะครับอยู่นี่นี่ ฆ่าแล้วเพิ่นปล่อยไว้เป็นเดือนสองเดือนครับเพิ่นห้อยไว้ให้เลือดมันออกเบิดก่อนครับเพิ่นยังเอามา ขายได้ครับก่อนเพิ่นสิเอามาขายเพิ่นก็ต้องเอามาตรวจก่อนครับ โอ้ส่ง สิเข้ากันแล้วตินี่ อ่า บัดที่นี่ก็ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็ ผมใส่ ประมาณสักสองช้อนในชาครับ คันใส่หลายบ้านเฮาว่ามันสิแหงเนาะ บาดที่นี่ผมก็ ครับใส่ พริกมักมักเผ็ดแหน่จักหน่อยครับใส่พริกสัก สองสามช้อนผมครับ นะลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด คนใส่กันอีกครับบาดที่นี่ มันสิเข้าง่ายกว่าคันเฮาเอาข้าวคั่วกับบักพริก ใส่แล้วแล้วมันใส่คนพร้อมกันมันสิบ่คายเข้ากันครับมันสิแข็งเร็ว เพราะว่าเนื้ออยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาเลยครับ เนื้ออยู่นี่ไอ้ เพิ่นสิเอา ห้อยไว้แล้วเลือดมันสิออกเบิดแล้วเวลาเฮาใส่น้ำใส่หยังนี่มันสิ ดูดน้ำเข้าเร็วครับมันสินี่ โอ้ตก ส่งคนเข้ากันแล้วก็ นี่แล้วครับบาดนี้ลอง ซิมๆเบิ่งยังไงครับมือนี่ล่ะหยิบโลด โอ้ ช่วงคืออยู่เนี่ย แล้วเติมน้ำปลาอีกหน่อยครับ แต่ว่าแซ่บแล้ว มา มาถือทางแล้วล่ะผมว่ามื้อนี่ ช่วงแซ่บอยู่ ผักหอมผักหยังกับมีคือกันนะครับเด้อกับคืออยู่บ้านเฮาเลยล่ะบ้านอยู่นี่ก็ได้มี ผักหอมสะระแหน่หอมป้อมหอมผักไผ่มีสุอย่างครับอยู่นี่ แต่ว่าไอ้ผักบางอย่างก็ปลูกยากครับอยู่นี่ต้องปลูกในไอ้ บ้านฮ้อนเนาะเพิ่นเอิ้นกาดเฮาเนาะครับเนาะ ผมใส่ผักหอมเข้าไปครับอยู่นี่แต่ว่ามื้อนี้ได้มีหอมป้อมแหน่แล้วก็ ใส่หอมหัวแดงหอมหยังใส่เข้าไปครับ เอา เบ้ย คักแต่ว่า ซีมอีกรอบนึงครับ แต่ว่าผมก็ว่ามัน นี่แล้วล่ะ เป็นได้แซ่บแล้ว เอามือหยิบเนี่ย โอ้ยเลียหอดมือครับบาดเฮือง ลองนี่จักหน่อยครับ ตากระต่ายครับ น้ำหวาน <laughs> โอ้ ของดีเพิ่นครับนี่ โอ้ครับครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวจังไดก็พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ